นะครับ ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่ทุ่งว่า
ครับ ครับ
นะครับที่บ้าน เอ่อแต่บริเวณบ้านของกำนันเปลี่ยนนะฮะสัญญาณมันไม่ค่อยดู
ครับ ครับ
มาดูป่ามาดู มาดูเอ่อสวนส้มนะครับมาดูกิจกรรมของ
ครับ
ทางทั้งนายกและทางอบตเขาดำเนินการ
ครับ
นะครับ ก็เอ่อเล่าให้ฟังว่า ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็เป็นช่วงที่ ผมก็ออกไป ประชุม มอบเอ่อให้รายละเอียดเกี่ยวกับนโยบาย
ครับ
คืนความสุข ที่พอเพียงให้ชาวตรัง
ครับ
นะครับที่มีสามด้าน คือหนึ่งรวมพลังคืนความสุขมีเก้าวาระ
ครับ
สองลุกการพัฒนามีเก้าวาระและเปิดฟ้าการท่องเที่ยวตรัง
ครับ
นะครับเอ่อ สิ่งที่ ผมไปดูแล้วก็ได้รับการขานรับรวมทั้งก็มีการ ดำเนินการอยู่บ้างแล้วนะครับก็คือ ในเรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน ชายเลป่านาเขาถ้ำน้ำตกนะครับ
ครับ
ผมเอ่อ ที่ได้ไปดู แล้วก็ชื่นชมนะครับ ก็เมื่อวันที่สิบสองพฤศจิกายน
ครับ
ก็ไปตรวจเยี่ยมหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงบ้านหนำควาย
อืม ครับผม
สอง ตำบลนาถ้ำเหนืออำเภอเมืองตรังนะครับ แล้วก็เมื่อวันที่สิบสามตรวจเยี่ยม บ้านทุ่งมะขามป้อมหมู่ที่หกตำบลทุ่งยาวอำเภอปะเหลียน
ครับ
ซึ่งเป็น หมู่บ้านที่ได้รับรางวัลชนะเลิศหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ
ครับ
แล้วก็ในวันเดียวกันก็ไปตรวจเยี่ยมกลุ่มจักสาน เตยปาหนัน ธนาคารปูที่หมู่ที่สองตำบลปาเซะ
ครับ
อำเภอหาดสำราญนะครับ วันที่สิบหกไปตรวจเยี่ยม บ่อหินฟาร์มสเตย์หมู่ที่สองตำบลบ่อหินอำเภอสิเกา ซึ่งเป็น เป็นวิสาหกิจชุมชนที่ได้รับรางวัลวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับประเทศปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ
ครับ
เมื่อวันที่สิบเจ็ด ได้ตรวจเยี่ยมศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่เขาทำนาหนึ่งไร่ได้ได้เงินหนึ่งแสนบาท
อ๋อ ครับ
ที่หมู่ที่หนึ่งตำบลวังมะปรางเหนืออำเภอวังวิเศษ วันที่สิบแปดตรวจเยี่ยมครัวเรือนเศรษฐกิจพอเพียง ของนายสุนทรชุมพลหมู่ที่สามตำบลนาชุมเห็ดอำเภอย่านตาขาว วันที่สิบเก้าตรวจเยี่ยมกลุ่มไม้เทพทาโลตำบลเขากอบอำเภอห้วยยอด นะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสี่กับเมื่อวานนี้ก็ตรวจเยี่ยมบ้านกลางเหนือหมู่ที่เจ็ดตำบลควนเมาอำเภอรัศดา หมู่บ้านนี้ได้รางวัลหมู่บ้านดีเด่นบ้านสวยเมืองสุขรองชนะเลิศอันดับสองประจำปีประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของระดับประเทศ
ครับ
นะครับ ในวัน วันนี้เนี่ยผมก็มามาดูในในของตำบลปะเหลียนนะครับ
ครับ
และพรุ่งนี้จะไปตรวจเยี่ยมการปรับปรุงภูมิทัศน์และการก่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวก ถ้ำเขาช้างหายนะครับ
อืม ครับ
ที่ที่นาเหมือนนามที่นาเหมือนสีที่นาเหมือนสีนี่ เคยไปมาแล้วนะครับ
ครับ
การ สนับสนุนการท่องเที่ยวในวาระนี้เนี่ยก็คือการสนับสนุนแหล่งท่องเที่ยวชุมชนชายเลป่านาเขาถ้ำน้ำตกเนี่ย
ครับ
ก็หมายถึงว่าจะจะมีจุดศูนย์ศูนย์รวม ของของชุมชน แห่งหนึ่งนะครับอย่างสถานที่ที่ที่ผมไปมาแล้วเนี่ย
ครับ
ก็จะมีศูนย์รวมชุมชนอยู่อยู่ที่หมู่บ้านและหมู่บ้านนั้นเนี่ยก็จะมี กิจกรรมเด่นนะครับ
ครับ
ที่ที่อาจจะไม่เหมือนกันบางแห่งก็เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
ครับ
อย่างกลุ่มน้ำหมื่นสีก็จุดเด่นก็คือการทอผ้า นะครับแล้วก็อย่าง ที่ ที่กลุ่มไม้เทพทาโล
ครับ
ก็เป็นศูนย์รวมของการดูเรื่องการทำไม้ไม้เทพทาโลนะครับ
ครับ
ที่ บ่อหินฟาร์มสเตย์ ก็เป็น จุดจุดเด่น ในในเรื่องการ เลี้ยงกุ้งหอยปูปลาเลี้ยงปลาในกระชังและเป็นต้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาคนมามาเที่ยวแล้วเนี่ยก็มาที่ศูนย์เรียนรู้เนี่ยก็จะได้ความรู้ ในแต่ละเรื่องที่ที่กลุ่มชุมชนนั้นเขามีความชำนาญ
ครับ
นะครับพอฟังบรรยายสรุปเสร็จอะไรต่างๆถ้าถึงเที่ยงก็ ทานอาหารกันที่นั้นนะครับก็ใช้
อืม
ผลผลผลิตจากชุมชนนั่นแหละครับ
ครับ
ก็เลี้ยง เลี้ยงคนที่ที่มาท่องเที่ยวนะครับ บางบางคนบางกลุ่มอยากจะนอนที่นั่นก็มีโฮมสเตย์ให้พัก
ครับ
นะครับโฮมสเตย์บางบางครั้งก็อยู่ใกล้กันบางครั้งก็อาจจะแยกกระจายไปตามบ้านของชาวบ้านต่างๆ
ครับ
นะครับแล้ว ที่ใกล้ๆก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวนะครับที่แหล่งท่องเที่ยวมากมายอย่างเช่นที่ผมกำลังอยู่ที่ปะเหลียนปะเหลียนมี มีที่ที่ตำบลปะเหลียนเนี่ย
ครับ
มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายทั้ง ภูเขาถ้ำน้ำตกนะครับเยอะแยะไปหมด
ครับ
นะครับมีสวนมีสวนส้มด้วยสวนสวนส้มส้มโชกุนที่
อืมครับ ครับ
ที่พันธุ์เดียวกับยะลาผมผมไปแวะที่ที่สวนเขาก็บอกว่าก็เอาพันธุ์นี้มาจากเบตงจังหวัดยะลานะครับ
อืม ครับ
แล้วมีที่มีแหล่งท่องเที่ยวประมาณสิบกว่าแห่งนะครับก็เหมือนกันนะครับตอนนี้ผมมาถึงเขต
ครับ
รักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัดนะครับ
ครับ
ตรงตรงนี้ ก็ กำลัง ผ่านรถผ่านเข้าไปในที่น้ำน้ำตกโตนเตะนะครับน้ำตกโตนเตะ
อืมน้ำตกโตนเต๊ะครับ
ต้นเนี่ยอ่าเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยการท่องเที่ยวแบบนี้เนี่ย ก็คือ คนมามาเที่ยว ที่ชุมชนแล้วเนี่ยก็หลังจากทานข้าวอะไรต่างๆก็สามารถกระจายไปยังยังแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับ
ครับ
เอ่อและนี่นี่คือกิจกรรมต่างๆนี้ซึ่งซึ่งจะได้ประโยชน์นะครับจะได้ประโยชน์กับคนมาท่องเที่ยวแล้วเขาเขาชอบใจอย่างมากนะครับ
ครับ
ตอนนี้ผมก็มามาหยุดที่น้ำตกโตนเต๊ะนะครับมาจุดน้ำตกโตนโตนเต๊ะที่น้ำตกที่
ครับ
ที่ที่สวยงามมากนะครับ
ครับ
ครับ ครับ ครับครับ
ความความความโดดเด่นของน้ำตกโตนเต๊ะเนี่ยนะครับท่านผู้ว่าครับมันมีมีลักษณะอย่างไรบ้างครับท่านครับ
เอ่อมันเป็นมันเป็นสายน้ำยาวนะครับ
ครับ
ก็ เอ่อมีมีหินหินก้อนใหญ่ๆแล้วน้ำน้ำตกนี่ไหลผ่านไหลผ่านหินก้อนใหญ่ที่สวยงามมากแล้วก็มีป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับ
ครับ อืมครับ
มี เอ่อมีแอ่งน้ำหลายๆแอ่งนะครับก็เหมาะสำหรับคนที่จะไป
ครับ
ไปอาบน้ำซึ่งซึ่งมันก็ ไม่ไม่ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเป็น
อืมครับ
เอ่อเป็นหินที่น้ำไหลลงมาเป็นเป็นชั้นได้ได้ยินได้ยินเสียงน้ำตกไหลไหมครับ
ครับ ได้ยินครับได้ยินครับ
อ่าเนี่ยครับครับน้ำตกตอนเต้ผมชอบมาก
เอ่อ ท่านผู้ว่าลองดูว่าว่าน้ำตกโตนเต๊ะมันมีกี่ชั้นเราจะได้บอกท่านผู้ฟังได้ว่าเนี่ยเอ่อ
อ่าว่าเดี๋ยวต้องถามน้ำน้ำตกโตนเต้มีกี่ชั้น
น้ำตกตนเต้ ที่สูงที่สูงที่สูงที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับท่านท่านนายกสมพงษ์เลยนะครับ
ครับ
ได้ได้อธิบายน้ำตกโตนเต๊ะ
ครับ
ฮัล
สวัส
โหลครับ
สวัสดีครับท่านนายกสมพงษ์ครับผมวิวัฒน์สุขสงวนครับจากรายการเอ่อผู้ว่าพบประชาชนของสวทตรังนะครับท่านนายกลองลองอธิบายครับว่าน้ำตกโตนเต้มีความสวยงามยังไงมีกี่ชั้นเผื่อเราจะได้ประชาสัมพันธ์ให้กับนักท่องเที่ยวครับ
ครับครับ ครับ น้ำตกตนเต้ ข้างบนนะนะมันมันจะตก ยอดเขาสูงประมาณสี่ร้อยเมตร
อืมครับ
ตกมาถึงมาข้างล่างก็มันมาหลากมาตาม โขดหินเนี่ย
ครับ
จากที่ตกลงมาที่ผมยืนอยู่เนี่ย
ครับ
มันห่างประมาณประมาณ ประมาณห้าห้าร้อยเมตรประมาณครึ่งกิโลได้
ครับ
แต่ที่พอตกเสร็จแล้วมันจะไหลลงมาข้างล่างเนี่ย
อืมครับ
ข้างล่างนี่มันจะเป็นชั้นๆเป็นแก่งอะเป็นแก่งเป็นเนินเป็นแก่งอะ
ครับ
มาประมาณเป็นร้อยร้อยแก่ง
โอ้ครับ
ถึงที่ต้น ที่ปะเหลียนเนี่ยมีน้ำตกทั้งหมดมีน้ำตกตนเตะน้ำตกตนตก
ครับ
น้ำตกน้ำตะตอ และน้ำตกน้ำน้ำพ่าน
ครับ
และน้ำตกคลองตรง
ครับ
น้ำตกลำปลอก
ครับ
ครับแล้วแล้วก็ มี มีทั้งหมดหลายน้ำตกครับ
โอ้มันน่าน่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เราสามารถที่จะปรับปรุงพัฒนาให้กับนักท่องเที่ยวในช่วงที่อย่าง low season เนี่ยเราก็มาเที่ยวน้ำตกได้มันมีน้ำตลอดทั้งปีไหมครับท่านนายก
ตลอดทั้งปีครับตลอดทั้งปีเนี่ยข้าราชการคนเป็นหมื่นครับคนเป็นหมื่น
โอ้ครับ ครับโอโมครับอ๋อถือว่าเป็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งใหม่ของจังหวัดตรังเราเพราะว่าในปะเหลียนนี่มีน้ำตกเยอะๆตนเตะตนตกตนอ่ายอดตอ
ต้นปลอกต้นหนาตอต้นกลองตรง
ครับโอ้โหเยอะครับ
อุทยานน้ำพ่านแล้วก็ถ้าเขาจะพักแรมคืนอ่ะ
ครับ
มันมีเขาเจ็ดยอดเขาเจ็ดยอดอ่ะตรงค้างคืน
อืม ครับ อย่าง
ภูผาหมอกกันเป็นภูผาหมอกครับ
ถ้าถ้าทางกลางคืนเนี่ยแสดงว่าในในพื้นที่ต้องมีโฮมสเตย์ให้กับนักท่องเที่ยวสิครับ
มีมีครับมีมีครับมี
อ๋อครับ
มีครับมีครับ
ท่านท่านนายกเล่าเล่าได้ถึงแหล่งท่องเที่ยวของของของปะเหลียนได้เลยครับเดี๋ยวทางทางรายการเราก็ประชาสัมพันธ์ให้กับนักท่องเที่ยวให้กับอ่าท่านผู้ฟังด้วยครับ
ครับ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 ผมเนี่ยนั่นแหละเอ่อต้นต้นเปะต้นเปะเนี่ยมันคนมารู้ที่เยอะ
ครับ
เยอะเยอะเยอะแยะครับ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  มีน้ำตกต้นเตะที่ นักท่องเที่ยวมาเยอะปีหนึ่งหลายหมื่น
โอ้ครับ
ต้นเตะกับต้นตกห่างประมาณหนึ่งกิโล
ครับ
ต้นเตะ ต้นเตะก็ครับต้นผมผมพูดก่อนนะเอ่อต้นต้นเตะเนี่ยต้นตกเนี่ยห่างจากต้นเตะเนี่ยหนึ่งกิโลถึง
ครับ
จากต้นตกไป จากต้นตกไป น้ำพาดนี่ก็ห่างประมาณสามกิโล
ครับ
ครับเอ่อไปกลองน้ำตกกลองตรง
ครับ
ไปตรงตรงนี่ก็ประมาณห้ากิโล
อืมครับอยู่ในโซนเดียวกันนะครับ
ฮะ
อยู่ในโซนเดียวกันในทำเลเดียวกันนะครับ
ตอนนี้ตอนต้นนะน้ำตกลำปลองนี่ก็ห่างประมาณเจ็ดกิโลน้ำตะตอก็สองกิโล
ครับ ครับ
เขาเจ็ดยอดเนี่ยประมาณ สิบสามกิโล
ครับ
เขาเจ็ดยอดก็คือมันมันมันจะมีแผนพับอยู่ในในเครื่องบินเลยครับ
ก็ โอ้ครับแสดงว่าเราได้การไปได้ทำประชาสัมพันธ์ไว้แล้วนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวเมืองตรังของเรานะครับ
แผนพับมี ครับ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 
ครับเอ่อมีอะไรเพิ่มเติมท่านนายก
มีมีลูกหาบอยู่ผมมีลูกหาบอยู่ถ้าถ้ายังไงก็ติดต่อที่อบตได้เลย
อืมครับแสดงว่าในอบตมีลูกหาบที่จะพาเดินท่องป่าดูน้ำตกชมน้ำตกได้
ครับครับ ครับครับ
ครับก็
ปีที่แล้วเดือนเมษาเนี่ย ท่านนายกชวน ท่านนายกชวนหลีกภัย ขึ้นเขา สอยดาว
ครับ
ขึ้นเขาสอยดาวประมาณประมาณสามสิบคน
โอ้ครับ
กลับมาตอนแกไม่ค้างคืนแกกลับลงมาเลยกลับมาถึงประมาณสี่ทุ่ม
ครับ โอ้ ก็ก็แสดงว่าค่ำคืนดึกดื่นก็ก็ก็มีความปลอดภัยในพื้นที่นะครับ
แต่ปีนี้ ครับแต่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 ปีนี้ท่านชวน ผมว่าท่านชวนท่านผู้ว่าจะเชิญเชิญท่านผู้ว่าด้วยไปเขาเจ็ดยอดเขาเจ็ดยอดช่วงนี้ก็ ประมาณสิบสององศาแล้วหนาว
โอ้โหครับเหมือนกับภาคเหนือเลยนะครับสิบสององศา
ครับครับ ครับครับเออนั่นแหละเหมือนกันเลยเชียงใหม่เหมือนกันเลย
ครับ ครับ
ตลอดปีอ่ะเอ่อทางทางบ้านผมนี่เขาบอกว่าเนี่ย เอ่ออยู่ใกล้ๆเอ่อกับสวิตแหละ
<laughs> ครับ
ครับนั่นแหละผมว่าถ้ายังไงก็ขอให้ท่านประชาสัมพันธ์ของตำบลปะเหลียนมีน้ำตกถึงเจ็ดที่
ครับ โอ้โหครับ
มีภูเขามีมีถ้ำ ผมจะนำเที่ยวหมดเลยมีอุทยาน
ครับ
เพราะว่าพื้นที่บ้านผมเนี่ยก็มีสิบห้าหมู่บ้านประชากรหมื่นกว่าคนครับ
ครับในในใน
ผมดูแลอยู่
ในตำบลปะเหลียนเป็นเป็นเขตอุทยานอะไรครับท่านนายก
อุทยานอุทยานน้ำพ่านอุทยานน้ำพ่านอ่าเป็น
อ่าอุทยานน้ำท่านครับ
อ่าอนุรักษ์เขาดูแลอยู่
อืมครับ
เห็นไหมสวนป่าเฉลิมพระเกียรติ แปดล้าน ล้านกล้านะเขามีทางกำนันอบต ปลูก ท่านชวนมา มาเปิดการปลูกตรงนี้ร้อยกว่าไร่เนี่ยเนี่ยท่านผู้ว่าได้ออกมาจากสวนป่าเมื่อกี้นะครับ
ครับ ครับ ครับผม
นั่นแหละสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะ ผมเก็บคันละยี่สิบบาท ช่วง การท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ
ปีหนึ่งสามสี่แสนอ่ะ
โอ้ครับในช่วงอ๋อแสดงว่าคือคือบัตรเข้าชมอุทยานเข้าชมน้ำตกนี่ก็คือคันละยี่สิบบาท
ปีสามสี่แสนครับ ไม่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 เก็บเก็บค่ารถอย่างเดียวคันละยี่สิบบาทรถ
อ๋อค่ารถอย่างเดียวครับเอ่อคนไม่เก็บครับอ๋อ
คนไม่เก็บคนไม่เก็บครับบริการถึงที่
ครับ ครับผม
เพื่ออยากรู้ว่าเนี่ยปีนี้รถมากี่คันปีนี้ผมว่าจะเก็บคนละห้าบาท
ครับ
เพื่อได้นับจำนวนคนว่าคนมาเท่าไหร่
<laughs> อ๋อครับก็ถือว่าเวลาเราเก็บได้แล้วก็
ดีไหมท่านว่าดีไหม
ครับครับผมก็เรารู้จำนวนคนว่าคนมาเท่าไหร่รถเท่าไหร่นะครับ
มาจะได้ดูข้อมูลว่าปีนี้คนจะเพิ่มขึ้นไหม
ครับ ครับ
ลดลงไหมใช่ไหม
ครับ
คนละห้าบาทผมว่าน่าจะได้นะ
ครับก็ก็ก็ไม่เป็นไรฮะถือว่าเป็นเป็นเงินที่จะไปเอ่อทำนุบำรุงนะครับน้ำตกในอุทยาน
เอ อ ครับครับ เข้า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 รายได้ของอบตอบตก็ไป
ครับ ไปพัฒนา
ก็ไปบำรุงและพัฒนาการท่องเที่ยวครับ
ครับ ครับ
เนี่ยผมนั่งคนละคันกับท่านผู้ว่า
อืม
เอาตัวสับผู้ว่ามาพูดอยู่
<laughs> รายการนี้เป็นรายการผู้ว่าพบประชาชนครับท่านนายกครับ
ครับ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 ยังไงก็ท่านปล่อยไปเลย
ครับ ครับ
ปล่อยออกไปเลยครับ
ครับ
ขอบคุณมากเลยถ้ายังไงขอเรียนเชิญมาที่อบต
ก็ ท่านนายกเพิ่มเติมได้เลยครับส่งเอ่อเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของกิจกรรมต่างๆของอบตได้ครับในช่วงนี้เราเรายินดีครับในรายการ
นะ ครับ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 ยังไงก็ไอ้นี่ เบอร์โทรเครื่องของท่านผู้ว่าของผมเดี๋ยวก็ส่งให้ท่านอีกที
เอ่อท่านท่านนายกบอกได้เลยครับผ่านรายการได้เลยครับ
เครื่องผมเหรอ
ครับใช่ครับ
ผมเนี่ยขอโทษทีจำเบอร์เองไม่ได้
<laughs>
พอดีเบอร์ตั้งไว้ที่อบตนี่ผมมาท่านผู้ว่าพอดีเลย
ครับ
เดี๋ยวก็โทรบอกบอกบอกเบอร์ท่านดีกว่า
ครับ
บอกบอกบอกเบอร์ท่านมาเลยครับ
เอ่อเบอร์เบอร์ของสถานีนะครับ
ครับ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 
ศูนย์แปดศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
เจ็ดหกห้า
เจ็ดหกห้า
หนึ่งเจ็ดสองสอง
หนึ่งเจ็ด
สองสองครับผมครับ
สองสองนะ ครับนี่จากสถานีที่ไหนครับ
สวทตรังครับสวทตรัง เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้าเมกะเฮิรตซ์
อ๋อสตโอเคโอเค
ครับ
ครับเดี๋ยวยังไงผม
ครับ
จะติดต่อไปนะ
ครับเรียนเชิญท่านท่านท่านผู้ว่าพูดต่อครับท่านผู้ว่า
ท่านท่านผู้ว่าอยู่คนละคันกับผม
อ๋อคนละคันแล้วเหรอครับอ๋อครับผม
ครับครับครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ใกล้จะถึงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ใกล้จะถึงที่พักนะ
ครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยคุยเรื่อยๆไปก่อนก็ได้ผมคุยยังไงบ้าง
ครับผม ได้ครับท่านท่านนายกเอ่อคุยได้เลยครับเรื่องแหล่งท่องเที่ยวเรื่องของเอ่อสินค้าโอท็อปในพื้นที่ก็ได้ครับของตำบลปะเหลียนมีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
อ๋อครับ ไอ้ สินค้าโอท็อปก็มีมีแต่ตลาดตลาดมันไม่แน่นอนเลยก็มีไม่ไม่มาตรฐานเท่าไหร่แต่ที่มาตรฐานอยู่ที่ตำบลปะเหลียนก็ไร่วังน้ำค้างอ่ะเขาได้ส่งออกแล้วส้มโชกุนเนี่ย
ครับครับ ครับ ครับอ่าท่านนายกคุยเรื่องส้มโชกุนได้เลยครับเพราะว่าเป็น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 เอ่อไร่ส้มของของชาวตรังที่ท่านท่านผู้ว่าท่านก็ส่งเสริมอยู่นะครับ
ก็คัดส่งออก ครับ ครับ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  ครับ ไร่ สวนไร่วังน้ำค้างเนี่ยเขาได้ประกวดได้ระดับเขตแล้ว
ครับ
ระดับเขตที่ผ่านไปแล้วนี่จะประกวดระดับประเทศแล้วกรมก็จะลงมา
ครับ ครับ
วันนี้ก็ท่านผู้ว่าก็ได้ไปเยี่ยมสวนแล้วชิมไปชิมรสชาติของส้มโชกุนมาแล้วครับ
อืมครับ ท่านผู้ว่าท่านบอกว่าได้ได้พันธุ์มาจากยะลา
ครับครับ พันธุ์ที่วันแรกที่เอาพันธุ์กิ่งมาก็มาเอามาจากยะลา
ครับ
เอามาจากยะลาถือว่าช่วงนี้ ทางใต้เนี่ยจะส้มโชกุนของไร่วังน้ำค้างเนี่ยจะมาอันดับหนึ่งเลยครับท่าน
ครับ อืม
ระดับเขตเนี่ยประกวดระดับเขตที่ผ่านไปแล้ว ครับที่ต่อไป
มีมีรางวัลอะไรบ้างครับท่านท่านนายก
มันได้ได้โล่มีรางวัลได้โล่ได้มีรางวัลด้วยครับ
ครับผม ก็
ได้โล่เต็มมาเลยแต่ว่า
ครับ
ไอ้ ไอ้ไข่เนี่ยฟาร์มพรใจฟาร์มเนี่ยพรใจฟาร์มเนี่ย ผลิตไข่ไก่เนี่ยก็ เป็นแม่พันธุ์ประมาณเป็นแสนตัวช่วงนี้
ครับ เป็นพันธุ์ไข่นะครับ
ขายทั้งจังหวัดตรัง พันไข่ไก่ไก่พันไข่ของพรใจฟาร์ม
ครับ
ใช่ ครับว่าท่านผู้ว่าวันนี้เอา สัมภาษณ์ท่านผู้ว่าต่อครับครับ
อ่าครับครับขอบพระคุณครับท่านนายกสมพงษ์ครับท่านนายกอ่าตำบลปะเหลียนนั้นนะครับ
ครับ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 ผมผู้ว่าแล้วล่ะครับครับ
ครับ ครับครับผม
ครับ
ครับท่านผู้ว่าเชิญต่อครับ
ครับ ก็ ครับก็วันนี้ก็ตอนนี้ ผมก็มาถึงที่ บ้านของกำนันตำบลปะเหลียนนะครับคุณวิเชษฐ์คงอินนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งก็ แกก็ได้ทำงานร่วมกับทางท่านนายกนะครับ
ครับ
แล้วก็ไม่อยู่ไม่ไกลจากน้ำตกโตนเตะเท่าไหร่ นะครับ
ครับ
ที่นี่ ก็มีจุดจุดเด่นมีทั้งศูนย์ดำรงธรรมหมู่บ้าน อะไรต่างๆนะครับแล้วก็ นี้เนี่ยผมก็เน้นย้ำให้ ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับให้ทำบทบาท ให้มีการประชุมกรรมการหมู่บ้านทุกเดือนนะครับเพื่อ
ครับ
วาง พัฒนา แผนพัฒนาหมู่บ้านแก้ไขปัญหาหมู่บ้าน แล้วก็อำนวยความเป็นธรรมให้ให้กับพี่น้องประชาชน
ครับ
เพราะฉะนั้นกำนันกับ กับนายกอบตในขณะนี้เขาทำงานคู่กันกำนันเขาก็ เอ่อเป็นเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองที่ทำหน้าที่เหมือนกับ ตำรวจ
ครับ
ฝ่ายป้องกันปราบปรามที่ที่อยู่ในในพื้นที่นะครับ
ครับ
ก็ เอ่อ ก็ขณะนี้เนี่ยผมก็พยายาม เน้นย้ำให้ให้ทุกทุกแห่งนะทุกอบตว่า ต่อไปนี้เนี่ยการการ การทำงานเนี่ยมันต้องมีมาตรฐานขึ้น
ครับ
อย่างเช่นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยนอกจากการท่องเที่ยวชุมชนแล้วเนี่ย ยังมีอีกวาระหนึ่งก็คือการ ใช้ จักรยานปั่นเพื่อการท่องเที่ยวนะครับ
อืมครับ ครับ
ที่จริงเดี๋ยวอีกสักประมาณบ่ายบ่ายสามโมงเนี่ย ทางที่ อบต.ปะเหลียนหน้าอบต.ปะเหลียนเนี่ยก็จะมี
ครับ
นักนักปั่นประมาณห้าร้อยกว่าคน
ครับ
แต่ว่าส่วนส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนคนในปะเหลียนเนี่ยครับ
ครับ
ก็ปั่นมาท่องเที่ยวแล้วก็ ปั่นปั่นออกจากอบต.ออกไปท่องเที่ยวใน ในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆตามที่ท่านท่านนายกได้นำเรียนให้ทราบเมื่อกี้นะครับ
ครับ ครับ ก็ก็น่าสนใจครับท่านผู้ว่าครับ เพราะว่าในตำบลปะเหลียนมีน้ำตกถึงเจ็ดยอดด้วยกัน
ถูกต้องถูกต้องนะครับแล้วก็คือขณะนี้เนี่ยผมก็บอกว่าเดี๋ยวสักระยะหนึ่งราวๆเดือน
นะครับ
กุมภาหรือมีนาเนี่ย
ครับ
ให้เขาจัดแข่งจักรยานนะครับที่จะได้เชิญ นักปั่นจากทั่วทั้ง ภาคใต้เราไม่ต้องถึงว่าขนาดว่าทั่วทั้งประเทศไทยอ่ะทั่วทั้งภาคใต้
ครับ ครับ
ให้ให้มาท่องเที่ยวนี้ขณะนี้ผมให้นโยบายทุกอำเภออย่างน้อยแต่ละอำเภอต้องต้องต้องจัดขึ้นมาครั้งหนึ่ง
อืม ครับ ครับ
นะครับโดยใช้เอ่อโดยใช้กิจกรรมที่ทางในพื้นที่มีอยู่เช่นทางอบต.เคยจัดกิจกรรมงานนู้นงานนี้
ครับ
ก็อาศัยกิจกรรมนั้นแหละครับให้นักท่องเที่ยวเขาเขามาปั่นจักรยาน
อืมครับ
นะครับเขามาแล้วเขาก็จะได้มาพักพักก่อนคืนหนึ่ง คืนหนึ่งแล้วก็ มาทานอาหารเย็นร่วมกันมาดูการแสดง ทาง ของของเด็กของกลุ่มแม่บ้านอะไรต่างๆในบนเวทีนะครับแล้วก็เช้าก็ปั่น
ครับ ครับ
นะครับ
อย่างอย่างผมคุย
ซึ่งลักษณะนี้
ครับ ผมคุยกับท่านนายก เอ่อ เมื่อกี้นะครับ นายกสมพงษ์ท่านบอกว่า อ่า ปีหนึ่งปีหนึ่งมีนักท่องเที่ยวมาเป็นหมื่นๆคนเลยนะครับ
ถูก ใช่ใช่นะครับมันหมื่นหนึ่งคนเลยนะครับแล้วก็เพราะฉะนั้น ของของของปะเหลียนนี่ผมไม่ค่อยเป็นห่วงแล้วนะครับแต่ว่ากำลังให้ให้นโยบายอำเภออื่นๆที่ที่เวลาจัดกิจกรรมแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
บางครั้งก็ดูกันเองเนี่ยก็เอาเอาเรื่องจักรยานเสริมเข้าไป
ครับ
นะครับ ก็ก็จะเป็นเรื่องที่ที่ที่ดีทำให้การท่องเที่ยวของเรานี่ดีขึ้น เพราะว่าการท่องเที่ยวนี่ถือได้ว่าเป็นเป็นอนาคตใหม่ของของตรังทีเดียวนะครับตรังเรามีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย
ครับ
ทั้งทะเลป่าภูเขาถ้ำน้ำตกนะครับ
ครับ
มีครบทั้งหมดเลยนะครับ
มันก็เป็นจุดขายจุดหนึ่ง เอ่อ เป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งใหม่ อย่างเช่นเวลาช่วง Low season ช่วงที่ปิดเกาะอย่างเงี้ย นักท่องเที่ยวมาก็สามารถเที่ยวน้ำตกเที่ยว
ใช่
อ่า ตามเทือกเขาได้นะครับ เพราะ เพราะว่าน้ำตกนี่เห็นว่าท่านนายกสมพงษ์ท่านบอกว่าน้ำตกนี่ไหลทั้งปี
ใช่ ถูกต้องครับครับส่วนการท่องเที่ยวบนบนเกาะเนี่ยวันก่อนผมไป
ครับ
เอ่อเป็นประธานเปิดการท่องเที่ยวเกาะกระดานนะครับ
ครับ
ของเอ่อมันอยู่ในเขตอุทยานเจ้าไหมนะครับ
ครับ
ก็มีการ เอ่อแข่งไตรกีฬาด้วยมีการแข่งวอลเลย์บอลชายหาดด้วยนะครับ
อืม ครับ
ก็เอ่อที่เกาะที่เกาะกระดานเนี่ยไม่ไม่ไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่แต่ว่ามันจุดอ่อนของเกาะกระดานก็คือมันไม่มีที่พัก
ครับ
นะครับ แล้วก็อาคาร ศาลาที่พักของของอุทยานเนี่ยก็เคยมีผู้รับเหมาไปทำแล้วก็เขาทิ้งงานเขา
อ๋อ ครับ
เขาเบิกเงินไปไปนิดหน่อยแล้วก็ทิ้งงานเบิกเงินประมาณ
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เขาสร้าง สร้างแล้วเสร็จนี่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับก็โชคดีทางผู้อำนวยการสำนักเขามาด้วย
ครับ
แล้วก็เขาก็ยินดีที่ที่จะสนับสนุนงบประมาณเพื่อเพื่อให้ต่อเติมจนแล้วเสร็จ
ให้เสร็จอ๋อ ครับผม
ครับ ครับ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นมันก็จะได้เป็นที่ท่องเที่ยวได้ เพราะว่า
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยไอ้เส้นทางเอ่อจากจากภูเก็ต แล้วผ่านเกาะไหง ไปถึงหลีเป๊ะเนี่ยมันมีเอ่อเที่ยว
ครับ
เที่ยวเรืออยู่ ซึ่งผมก็รู้จักโดยผู้ประกอบการเรือเอ่อส่วนใหญ่จะอยู่ที่ที่หลีเป๊ะนะครับแต่เขาไม่เคยมาแวะเกาะกระดานเพราะฉะนั้นถ้าเกาะกระดานมีที่พักเนี่ยต่อไปก็จะได้มาแวะที่นี่เพราะตอนนี้เนี่ยตามเกาะต่างๆที่มีที่พักเนี่ยไม่ไม่น่าเป็นห่วงแล้วเพราะว่าช่วง
ครับ อืม ก็ก็ ครับ ครับ
ช่วง high season เนี่ยก็จะเต็มหมด
ครับ
นะครับช่วง high season เต็ม
ครับ
นะครับเพราะเราต้องทำทุกทุกระบบเพื่อให้ช่วง high season ก็จะได้มีคนมาเที่ยวเกาะให้มากขึ้นแต่ก็จุดอ่อนเราก็คือที่พักเราน้อยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย คนมาเที่ยวเกาะในหลายคนพอไม่มีที่พักก็กลับไปนอนกระบี่บ้างอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะให้
อืมใช่ครับ
มีจุดดึงดูดหรือที่อยู่บนบนบกประเภทภูเขาถ้ำน้ำตกของที่ระลึกอะไรต่างๆเนี่ยครับ
ครับ
ว่าที่ที่พัก บน บนบนบนบกนี่ยังยังว่างเยอะนะครับก็จะใช้พวกจักรยานเป็นสื่อด้วยนะครับ
ครับ ครับ อย่างของตำบลหลีเป๊ะเมื่อกี้ก็มี
ครับ
มีอย่างที่พักแบบโฮมสเตย์ก็มีนะครับ
ครับใช่ครับ
ครับ
ครับวันวันนี้ก็คง พอเท่านี้ก่อนนะครับไว้สัปดาห์หน้าค่อยดูครับ
ครับครับผมครับท่านผู้ว่าครับ ครับขอบพระคุณท่านผู้ว่ามากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับผม
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ ครับคุณฟังครับนั่นก็ ถือว่าเป็นไฮไลท์นะครับของท่านผู้ว่าเดชรัตน์ สิมสุริครับลงพื้นที่ที่ตำบลปะเหลียนวันนี้ครับเรียกว่าไป ดูแหล่งท่องเที่ยวกัน มากมายตำบลปะเหลียนนี่มีน้ำตกถึง เจ็ดที่ด้วยกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญนักท่องเที่ยวที่มา ท่องเที่ยวในแต่ละปีนี่เป็นหมื่นๆคนทีเดียวครับอย่างที่ท่านนายก อบต.ตำบลปะเหลียนท่านบอกนะครับนายกสมพงษ์นะครับก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวบนบกที่เราสามารถท่องเที่ยวได้ทั้งปีนะครับเพราะว่าน้ำตกที่ตำบลปะเหลียนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำตกโตนเตะโตนตกนะครับก็มีน้ำตกไหลตลอดทั้งปีนะครับซึ่งก็เป็นจุดขายจุดหนึ่งของของจังหวัดตรังเรานะครับและท่านผู้ว่าท่านก็พยายามนะครับที่จะส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวนะครับท่านก็ลงไปหลายๆที่ครับจะเป็น ท่านถือว่าเป็นนโยบายเลยครับชาวเลป่านาเขาถ้ำน้ำตกนะครับให้ครบวงจรเป็นการส่งเสริมโดยจังหวัดตรังของเรานี่แหละนะครับเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวในช่วงของเปิดเปิดสถานที่ท่องเที่ยวในช่วงไฮซีซั่นอย่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางเกาะแก่งต่างๆหรือจะเป็นบนบกก็ตามแต่นะครับ อย่างเกาะกระดานท่านผู้ว่าท่านลงไปแล้วนะครับจุดอ่อนอยู่อย่างหนึ่งก็คือไม่มีที่พักตัวนี้ก็กำลังกำลัง เสริมกำลังเพิ่มเข้าไปนะครับเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวนะครับ นั่นก็คือส่วนหนึ่งของรายการผู้ว่าพบประชาชนวันนี้ครับโดยท่านผู้ว่าเดชรัตน์ สิมสุรินะครับซึ่งก็หลากหลายเรื่องราวครับที่ท่านผู้ว่าท่านลงพื้นที่นะฮะเรียกว่าภารกิจท่านนั้นมีทั้งวันตลอดทั้งสัปดาห์ตลอดทั้งเดือนทีเดียวนะครับที่จะพัฒนาจังหวัดตรังของเราให้เป็นจังหวัดที่เรียกว่า น่าท่องเที่ยวนะครับแล้วก็สมบูรณ์แบบทุกๆอย่างทุกๆด้านนะครับเอาละครับคงจะต้องทิ้งท้ายกันตรงนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการผู้ว่าพบประชาชนในวันนี้ครับทางสวทตรัง เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ผมวิวัฒน์สุขสงวนครับลาคุณผู้ฟังเพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้ว